อ่านะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้น กับรถจักรยานยนต์ Honda Click หนึ่งร้อยสิบ ไอ คันนี้นะครับนะ ก็คือรถ Honda Click หนึ่งร้อยสิบ ไอ คันนี้นะครับก็เป็นรถของลูกศิษย์ครูเนี่ยแหละนะครับ ก็เอารถเนี่ยมารับบริการนะครับโดยทางเจ้าของเนี่ยก็คือทำเองนะครับ แต่ว่าลูกศิษย์ครูคนนี้คือพี่เขาเนี่ยเรียนไม่ได้จบหลักสูตรนะ เขาออกไปทำงานก่อนทีนี้ช่วงนี้ว่างงานนะครับ ก็เลยขอเอารถที่มีเนี่ยนะครับมาฝึกทบทวนในบางเรื่องที่ได้เรียนไปนะครับ อ่าเดี๋ยวครูให้ดูนะครับว่ารถคันนี้มีปัญหาอะไรอย่างไงนะครับ อันแรกเลยนะครับเดี๋ยวครูจะให้ดูก่อนนะครับอ่า นะครูขออนุญาตเข้าไปใกล้ๆนะครับ อ่าท่านเห็นไหมครับอันนี้ก็คือ จานดิสเบรกหน้า นะครับ ซึ่งแน่นอนนะหลายๆคนที่ใช้รถอยู่ก็จะทราบว่าอันเนี้ยไม่ใช่จานดิสดั้งเดิมติดรถ เป็นจานดิสแต่ง นะครับ ทีนี้มันมีปัญหาอย่างไรอ่านะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตถอยกลับมานิดนึงนะครับอ่า สักครู่นะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับอ่า ปึ๊บอ่ะ เดี๋ยวผมวานพี่กิติกดท้ายรถหน่อย แล้วปวินหมุนล้อเดินหน้าให้ครูครับให้ล้อตรงๆครับเดี๋ยวท่านดูลูกศิษย์ครูหมุนนะครับ น่ะเห็นไหมฮะอ่า อ่าเห็นไหมฮะ จะเห็นว่าบางช่วงเนี่ยมันหมุนไปนะครับแต่บางช่วงมันติดแล้วลูกศิษย์ครูเนี่ยดึงจนเส้นเอ็นเนี่ยกล้ามที่แขนขึ้นเลยเห็นไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าฝืนใช้รถในสภาพอย่างนี้ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็แน่นอนครับในเมื่อมันหมุนไม่คล่อง ก็จะเจอปัญหาเรื่องของการกินน้ำมันเชื้อเพลิงพอรถมันวิ่งไม่ออก พอเราฝืนใช้ต่อไปนานๆนะครับบางช่วงที่จานมันคดเนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลให้ตัวคาลิปเปอร์หรือเราจะเรียกว่าแม่ปั๊มเบรกล่างกันแล้วแต่เราจะเรียกนะครับมันก็จะต้องทำไมครับขยับตัวตามการคดของจานดิสเบรก พอฝืนต่อไปนานๆเข้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือรูนะครับ รูที่สลักขาสลักกับตัวรูคาลิปเปอร์เนี่ยมันก็จะหลวมก็จะมีเรื่องของเสียงตามมาด้วย นะอันนี้คือหนึ่งปัญหาที่เจอนะครับลูกปืนล้ออะไรไม่ได้แตกนะครับแล้วก็ครูเนี่ยถอดมาเช็คกับลูกศิษย์ไปแล้วนะครับ ถอดน็อตยึดคาลิปเปอร์ออกเอาตัวคาลิปเปอร์หรือแม่ปั๊มล่างออกไป เสร็จแล้วก็หาเหล็กเนี่ยมาจี้ที่จานดิส หมุนนะฮะเห็นชัดเจนเลยว่าจานดิสมันคด นะครับ การการเอาจานดิสไปทำแบบนี้นะครับสิ่งที่ได้ก็คือความเท่ความแปลก นะสิ่งที่จะต้องเสียนะครับถ้าในกรณีมีจานดิสเดิมๆอยู่นะครับ สิ่งที่ต้องเสียคือเสียตังค์ซื้อ ถ้าในกรณีเป็นจานดิสเดิมแล้วเอาไปเจาะก็ต้องเสียตังค์เป็นค่าแรงเจาะ เมื่อเจาะหรือใช้จานดิสแบบนี้นะครับประสิทธิภาพทางความฝืดของระบบเบรกจะด้อยลงนะครับไม่ได้ดีขึ้นด้อยลง ความแข็งแรงของจานดิสเบรกน้อยลง แล้วอาจจะเจอปัญหาถ้าเจาะมาไม่ดีหรือจานไม่มีคุณภาพคือจานดิสมันคด นะครับนอกจากนี้รูเจาะที่เยอะแบบนี้นะครับส่งผลต่อการสึกหรอของผ้าเบรกผ้าเบรกหมดเร็วนะครับเบรกไม่ดีด้วยแต่ผ้าเบรกหมดเร็ว อ่าโอเคนะชัดเจนนะครับ อ่าทีนี้ดูต่อไปนะครับ ครูขออนุญาตนะครับหยิบโทรศัพท์ ทีนี้นะครับก็ได้ให้พี่เขาเนี่ยนะครับถอดตัวชุดส่งกำลังเนี่ยออกมาตรวจสอบนะเพราะว่าอะไรถึงให้ถอดมาตรวจสอบเพราะว่าน็อตยึดตัวห้องเฟืองท้ายเนี่ยตัวหนึ่งก็ไม่มีมานะแล้วตรงเนี้ยสังเกตเห็นไหมครับซื้อรถต่อจากรถมือสองต่อจากพวกวัยรุ่นเนี่ยฮะ ก็จะใส่เป็นตัวเนี้ย เป็นสายระบายสายหายใจเลยมาก็ไม่รู้นะครับก็เลยให้พี่เขาตรวจสอบถอดออกมาตรวจสอบนะครับ อ่าคันก่อนของแกเนี่ยนะครับที่เจอก็คือซีลตัวเฟืองท้ายตัวเนี้ยนะครับต่อเข้าไม่สนิทอ่าอันนั้นคันนั้นก็คือว่าซีลเนี่ยยังโผล่มาเป็นมิล แต่คันเนี้ยตรงกันข้ามคันเนี้ยซีลต่อเข้าไปสมิธเลยนะครับ จนตัวซีลเนี่ยคือครูสันนิษฐานว่าซีลเนี่ย น่าจะเข้าไปชนกับตัวตลับลูกปืน อ่าแต่มันไม่รั่วนะก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับคือชี้ให้ดูนะฮะ ถ้าเราเคยทำรถที่มันเป็นปกติเนี่ยเราจะรู้ว่าอย่างเงี้ยใส่มาอย่างเงี้ยมันผิดปกติ อ่าทางด้านหน้า นะซีลข้อเหวี่ยงข้างซ้ายไม่รั่วโอเคครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หลังจากนั้นนะครับครูก็ให้พี่เขาเนี่ย ถอด ตัวชามหน้าชามเม็ดแล้วแต่เราจะเรียกออกมาแล้วแต่เราจะเรียกนะครับถอดมาดูนะครับ อ่าใช้รหัส เค วี บี อ่า ฝาขัดชามหรือหลังเต่ากับตัวสไลด์ตัวเลื่อนปกตินะครับ ด้านในนะครับของฝาขัดหรือหลังเต่าเรียบร้อยนะครับไม่เป็นอะไร เม็ดที่ใส่มาก็ถูกนะครับเป็นเม็ดแท้ทั้งหกเม็ด เออเดี๋ยวท่านจะสงสัยว่าอ้าวแล้วครูให้มาดูอะไรนะครับมันต้องมีความผิดปกติครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับสักครู่ อ่าเม็ดหกเม็ดใส่มาถูกนะครับเป็นเม็ดแท้นะครับอ่า ทีนี้ตอนที่ถอดมานะฮะทั้งครูทั้งพี่เจ้าของรถแล้วก็นักเรียนนะครับครูก็เห็นแล้วครับมันผิดปกติอะไร ท่านดูนะครับ อ่าเดี๋ยวครูให้ดูคู่นี้ก่อน ท่านดูที่คู่นี้นะครับคู่เนี้ย เขาขุดชามมาเห็นไหมครับ เขาขุดมา ส่วนเวลาเขาขุดเนี่ยเขาจะใช้ใบมีดกึงขุดหรืออะไรขุดเอาลูกหนูเจียนี่คือครูไม่ได้สนใจเนี่ยนะฮะคู่นี้ขุด อ่าพอครูหมุนต่อไปนะครับ คู่ต่อไป ล่องนี้ขุด ล่องนี้ไม่ขุด ชัดเจนนะอ่ะพอครูหมุนคู่ต่อไป ล่องนี้ขุด ล่องนี้ไม่ขุด ไม่ได้สนใจว่าจะเป็นเจ้าของรถ คนเก่าหรือว่าจะเป็นร้านหรือสำนักไหนแต่งมานี่คือครูไม่ได้สนใจนะครับนะแต่มันแปลกนะครับคือปกติเนี่ยนะครับถ้าถ้าจะขุดเนี่ยถ้าจะแต่ง เขาก็ขุดกันทั้งหกล่องสามคู่หกล่อง เพื่อให้เม็ดเนี่ยมันทำไมครับมันกิ้งขึ้นไปได้ให้มันเยอะกว่าเดิมแต่อย่างเงี้ย ล่องหนึ่งขุดล่องหนึ่งไม่ขุด แล้วมีอยู่ คู่นี้ทั้งสองล่องขุด เพราะนั้นเวลามันทำงานเม็ดมันก็กิ้งออกไปได้ไม่สม่ำเสมอไม่เท่ากันมันก็ไม่ smooth นะ ก็แปลกนะครับนะทำรถก็จะเจออะไรที่มันแปลกๆแหวกแนวอยู่เรื่อยนะครับหรือว่ามันเป็นสูตรจากทางร้านนี้คือครูไม่แน่ใจ นะครับ อ่าก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับทีนี้เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ย เรื่องของจานดิสเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่เขาก็พอเขาเจอปัญหาเสร็จปุ๊บ นะเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนจานดิสเบรกใหม่นะครับนั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูว่าเปลี่ยนจานดิสเบรกใหม่แล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับก็คือคาลิปเปอร์เบรกของแกเนี่ยนะครับก็น่าจะสกปรกและติดตายด้วยนะแต่มันต้องแยกประเด็นกันระหว่างเบรกฝืดเพราะว่าคาลิปเปอร์ติดตาย กับจานดิสมันคด นะครับ ขอหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่านะครับก็กลับมารับชมกันต่อนะครับกับรถ Honda Click หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ที่ เมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะครับรื้อออกมาแล้วเจอปัญหาอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็คือว่าสรุปได้ดังนี้นะครับ ตรงชุดชามใส่เม็ดเนี่ยนะครับ ที่มันมีอยู่สามคู่หกล่อง ที่ครูอธิบายไปนะครับมีอยู่หนึ่งคู่เนี่ยนะครับคู่เนี้ย เขาขุดชามทั้งสองล่องนะครับแต่พอมาคู่นี้ เขาขุดหนึ่งไม่ขุดหนึ่ง แล้วคู่สุดท้าย ขุดหนึ่งไม่ขุดหนึ่งอันนี้ชามลักษณะอย่างนี้คือครูเพิ่งเจอเป็นครั้งแรก เพราะส่วนใหญ่ที่เจอก็คือจะเจอแบบไม่ขุด กับถ้าขุดเนี่ยก็คือขุดกันทุกล่อง นะสรุปก็คืออันเนี้ยพี่เจ้าของรถเนี่ยเขาบอกว่าเปลี่ยนไปเลยดีกว่านะครับ อ่าเพราะนั้นตรงชามเม็ดก็คือเปลี่ยน นะส่วนเม็ดยังใช้เม็ดเดิมอยู่นะครับเพราะว่าเม็ดไม่ได้เสียหายเป็นเม็ดแท้นะครับ ทีนี้มาดูตรงส่วนของจานหน้า จานดิสเบรกหน้าที่เป็นจานของแต่ง อันนี้เป็นจานของแต่งแบบสำเร็จรูปนะครับ ก็คือสรุปเนี่ยนะครับเปลี่ยนจานดิสเบรกใหม่นะครับเป็นจานของแท้ ทีนี้พอเปลี่ยนจานดิสเบรกใหม่เป็นจานของแท้นะครับก็ยังเจอปัญหานะครับ ปัญหาคืออะไรนะครับเนื่องจากว่ารุ่นเนี้ยของเดิมเนี่ย น่าจะเป็นล้อ ล้อรวด เนี่ยล้อลวด เพราะฉะนั้นตรงฝั่งที่ใส่ตัวกระปุกไม้เนี่ยตรงดุมล้อตรงเนี้ยมันจะเล็ก เวลาเราใส่ตัวเฟืองขับกระปุกไม้ไปเนี่ยนะครับไอ้ตรงขอบเหล็กตรงเนี้ยที่นิ้วโป้งครูชี้เนี่ย มันก็จะไม่ไปขูดกับดุม แต่ทีเนี้ยที่เขาใส่มาเนี่ยเขาใส่เป็นล้อแม็ก แต่อันนี้ไม่ใช่แม็กแท้นะครับนะ พอใส่ล้อแม็กมาปัญหาที่เจอก็คือตรงกระปุกไม้ตรงส่วนที่มันเป็นเหล็กเนี่ยนะครับ มันมาขูดกับตรงดุมตรงนี้ นะ เพราะว่าของเก่าเนี่ยกระปุกไม้ของเขาเนี่ยแตกร้าวมานะครับแล้วเขาคงแก้ปัญหามาด้วยการขันเพลาล้อเอาไว้ให้ไม่แน่น เพื่อให้ล้อเนี่ยมันหมุนได้ นะครับ พอเรามาเปลี่ยนจานดิสเบรกใหม่แล้วประกอบกลับเข้าไปนะครับถ้าเราขันล้อแน่นขันน็อตเพลาล้อแน่นเนี่ย ล้อมันจะฝืดแล้วมันจะมีเสียง เสียดสีพอเรามาตรวจสอบก็คือเนี่ยไอ้เหล็กตรงเนี้ย เนี่ยนะมาขูด เพราะนั้นวันนี้คือครูก็ต้องแก้ปัญหาไปก่อนนะครับโดยการทำให้ตัวเฟืองขับกระปุกไม้ตัวเนี้ยที่มันแตกมันร้าวอยู่แล้วเนี่ย มันแตกออกไปนะครับแล้วเราก็เอาเฉพาะตัวบูทมันเนี่ยมาใส่ นะฮะส่วนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้อเฟืองขับกระปุกไม้มาใหม่ที่มันสมบูรณ์นะครับ แล้วตรงเนี้ยเราจะต้องมาเจียเก็บงานให้เขา นะเพราะว่าคันที่โรงเรียนก็มีอยู่คันหนึ่งเหมือนกันนะครับสกูปปี้ไอนะครับของเดิมเป็นล้อลวดเนี่ยก็คือล้อของคันนี้เนี่ยแหละนะครับ ของเดิมเป็นล้อลวด สามารถใส่เฟืองขับไม้กระปุกไม้ได้ แล้วก็ไปซื้อล้อแม็กเทียบมาใส่ ผลก็คือไม่สามารถใส่กระปุกไม้ได้นะครับ ส่วนท่านใดจะบอกว่าให้หาแหวนมาลองตัวหนึ่งเพื่อให้กระปุกไม้เนี่ย มันขยับออกมา ไม่ให้เหล็กตัวเนี้ยมันไปคูดกับตัวดุมล้อโอเคฮะก็เข้าใจครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาไปถอดข้างนอก แล้วคนที่ถอดเนี่ยทำแหวนรองหายไปก็จะเจอปัญหาเหมือนเดิม เพราะนั้นเดี๋ยวเราแก้ปัญหาโดยการเนี่ยเก็บงานแต่งตรงนี้ให้เขา อ่ะโอเคนะชัดเจนนะครับ ทีนี้มาดูครับ หลังจากที่แก้ปัญหาไปทีละจุดทีละจุดอ่ะ เดี๋ยวจะหมุนล้อให้ดูนะครับว่าล้อหมุนง่ายกว่าเดิมไหมอ่าเดี๋ยววานพี่กิติกดท้ายรถ อ่าเดี๋ยวครูจะให้พี่ปุ้ยหมุนนะครับอ่าพี่ปุ้ยหมุน เนี่ยเห็นไหมครับอ่า เนื่องจากเราเปลี่ยนจานดิสเบรกใหม่นะครับต้องรอให้จานดิสกับผ้าเบรกเนี่ย สัมผัสเสียดสีกันให้คล่องนะฮะหมุนคล่องเลยนะพี่ปุ้ยเนี่ยหมุนเบาๆก็ไป ทีนี้ปัญหาก็มีอีกครับ ตอนที่เราเปลี่ยนจานดิสเบรกเสร็จนะครับ ครูได้ทำการถอยหรือดันลูกสูบคาลิปเปอร์กลับ ก็ปรากฏว่าได้ยินเสียงเหมือนน้ำมันเบรกเนี่ยมันดันขึ้นไปที่แม่ปั๊ม นะมีเสียงนะครับครูก็เลยให้พี่เจ้าของรถพี่กิตติปล่อยเลยครับ อ้าว ฝาปิดไปไหนแล้วครับ พี่เอาฝาปิด กับกระดาษปิดไปตามเดิมครับ อ่านี่นะฮะ ตอนที่ครูเอาซีแคมเนี่ยนะครับดันลูกสูบคาลิปเปอร์ขับ ได้ยินเสียงน้ำมันเบรกเนี่ยมันมาดันอยู่แถวๆเนี่ยนะครับครูก็คิดว่าน้ำมันเบรกมันเต็มนะครับ ครูก็เลยให้พี่เขาเปิดฝาอ่ะพี่ปุ้ยถือกระปุกไม้ไว้ ปรากฏว่า มาที่ฝาเนี่ยนะครับน็อตยึดฝาสองตัวเนี่ยมีแต่สังเกตคือจะเห็นว่าไอ้ฝาปิดแม่ปั๊มเนี่ย มันแอนลงไป อ่ามันแอนลงไปเพราะอะไรยังไม่รู้นะครับก็จัดการเปิด เนี่ยอันนี้ท่านอาจจะดูเห็นไม่ชัดนะเนี่ยฝาปิดมันแอน พอเปิดฝาปิดแม่ปั๊มเบรกปกติตรงนี้จะเป็นอะไรครับถ้าท่านที่เคยซ่อมรถช่วยตอบครูด้วยครับ จะเป็นฝาพลาสติก กับแผ่นยางได อะแฟม แต่ปรากฏว่าคันนี้ เป็นปะเก็นกระดาษครับ นะเนื่องจากอันเนี้ยมันเป็นแม่ปั๊มของเทียม ส่วนไอตัวประเก็นกระดาษเนี่ยครูไม่แน่ใจนะเพราะครูก็ไม่เคยเจออย่างนี้นะครับ ครูไม่แน่ใจว่าประเก็นกระดาษแผ่นเนี้ย มันมาพร้อมกับตัวแม่ปั๊มตัวนี้ตั้งแต่ทีแรก หรือมันเคยมีไอแผ่นพลาสติกกับยางไดอะแฟมมา แล้วเจ้าของเก่าเนี่ยมาติดตั้งหรือช่างเนี่ยไปทำของเขาหายอย่างไรอันนี้ไม่รู้ พอเวลาบีบเบรกน้ำมันเบรกมันพุ่งขึ้น ก็เลยไปตัดเนี่ยนะครับประเก็นกระดาษเอามาใส่ นะครับ ประมาณนี้นะสุดยอดเลยนะครับนี่ประเก็นกระดาษชัดเจนนะครูไม่ได้มาตัดใส่ให้เขานะครับ แล้วคันเนี้ยเนื่องจากมันเป็นของเทียม ไอตัวแผ่นที่ป้องกันเวลาเราบีบเบรกแล้วน้ำมันเบรกมันพุ่งขึ้นเนี่ยก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเวลาเราบีบเบรกเดี๋ยวท่านดูนะครับครูบีบให้ดูเบาๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับถ้าเราบีบเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นน้ำดันขึ้นมาเหมือนน้ำพุอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเวลาเราบีบเบรกแรงๆเนี่ยน้ำมันเบรกมันจะพุ่งขึ้นมามันก็เลยมาชนกับ ไอตัวประเก็นกระดาษที่เขาเขาตัดใส่มาให้เนี่ยแหละ เนี่ยนะประมาณนี้นะครับซื้อรถมือสอง นะ หรือบางทีซื้อรถมือหนึ่งมาเนี่ยแหละนะครับแต่ว่าไปเอาบำรุงดูแลรักษานะครับ แล้วเจอคนทำมาเนี่ยนะครับทำแบบไม่รับผิดชอบเนี่ยผลงานก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างเนี้ย เนี่ยชัดเจนนะครับนะ ก็เป็นกรณีศึกษานะครับรถวิ่งไม่ออกเข็นก็หนักกินน้ำมัน นะครับเวลาบีบเบรกก็สู้มือนะครับก็อะไรครับ สาเหตุ จานดิสนะครับแต่ง นะจริงๆแล้วอาจจะเป็นจานที่มันไม่ได้มีปัญหาก็ได้นะครับนะมันอาจจะ ราบเรียบมาก็ได้แต่เนื่องจากปัญหาอะไรไม่รู้นะครับใช้ใช้ไปจานมันก็เลยคดหรือมันก็เลยเบี้ยวนะครับ ก็ฝากไว้นะครับอย่าไปซื้อมาใส่เลยนะครับประสิทธิภาพในในการเบรกไม่ได้ดีขึ้นนะครับแย่กว่ากว่าเดิมด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบ นะครับ อ่าพี่ปุ้ยสุดหล่อนะครับ พี่กิติเจ้าของรถนะครับ อ่าครูก็เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณมากเลยครับนะสวัสดีครับ